Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพบกับครูออยอีกแล้ว วันนี้ครูออยจะพาไปเรียนเรื่องอะไรในวิชาศิลปะนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ไป เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ คุณครูก็จะพาไปเรียนเรื่องของพื้นผิวนั่นเองค่ะ พื้นผิวคืออะไร พื้นผิวก็คือวัตถุที่เรามองเห็นและสัมผัสมันได้ แบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะ ก็คือพื้นผิวธรรมชาติ กับพื้นผิวที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาไปทัวร์รอบบ้านของครูเองค่ะ ว่าพื้นผิวมันเป็นยังไง ไปกันเลย ไป เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ คุณครูอยู่ที่หลังบ้านของตัวเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพามาดูพื้นผิวต่างๆ ที่อยู่บริเวณรอบตัวนักเรียนนะคะ อ่ะ อย่างเช่นเลย พื้นผิวที่เป็นธรรมชาติใช่ไหม เรามาดูกันนะคะ ว่าพื้นผิวธรรมชาติเป็นยังไง นักเรียนดูนะคะ อันนี้คือพื้นผิวของธรรมชาตินะคะ เป็นใบไม้ใช่ไหม อ่า นี่คือพื้นผิวธรรมชาตินะคะ มีความ เรียบนะคะ มีความเรียบในตัวนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูพื้นผิว กันต่อเลย โอ้โห ต้นไม้นะคะ ก็คือพื้นผิวมีความอะไร ขรุขระนะคะ อืม ขรุขระจะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเราสัมผัสไป มันจะมีความไม่เรียบใช่ไหมเอ่ย อ่า ถูกต้องนะคะ อ่ะ ลองมาดูพื้นผิวธรรมชาติกันอีก อ่า ใบไม้นะคะ มีความ ยังไง ขรุขระเรียบบ้าง ขรุขระบ้างใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ ใบไม้พวกนี้ มนุษย์ไม่ได้เป็นคนสร้างนะคะ มันเกิดขึ้นมาตามธรรมชาติ ก็คือพื้นผิวที่มีความเป็นธรรมชาติค่ะทุกคน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูพื้นผิวที่มนุษย์สร้างกันบ้างนะคะ อ่ะ ลองไปดูทัวร์รอบบ้านกันเลย โอ้ เปิดมาเจอเลยค่ะ ก็คือท่อ พี วี ซี ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมคะ มีความเรียบนะคะ มีความเรียบนะคะ อ่า ไม่ใช่ขรุขระนะคะ นั่นมันเป็นดินนะคะ อ่ะ ไปกันต่อเลย ไปกันต่อเลย อืม พื้นผิวของกระถางต้นไม้ใช่ไหมคะ อันนี้จะมีความกึ่ง เรียบและกึ่งขรุขระใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วเวลาเราสัมผัสไปนะคะ มันมีความ เรียบบ้าง ขรุขระบ้างใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูอีกอันหนึ่ง โอ้โห ทุกคน มันขรุขระมากนะคะ มันขรุขระมากนะคะ อ่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้นะคะ เป็นถุงพลาสติกใช่ไหม เอาไว้ใส่ดิน อ่ะ สัมผัสไปมันก็เรียบนะนักเรียน อ่ะ นี่คือพื้นผิวแบบเรียบนะคะ แต่วิธีการของมันก็คือเอาไว้ใส่ ดินนะคะ โอเค ไปดูกันต่อ จ๊ะเอ๋ ก็คือ ขัน นะคะ มีความวาว มีความเรียบ นะคะ มีความวาว มีความเรียบ โอเค โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ได้เรียนเรื่องของพื้นผิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ คุณครูจะมาพามาชมอะไรอีก พามาสอนในวิชาอะไร เอ่อ วิเรื่องอะไรอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ